อย่างโปรอาร์มเนี่ยก่อนจะตีทุกครั้งเนี่ยให้สังเกตได้เลยถ้าโปรอาร์มไม่ทำอย่างเงี้ย ผมให้มาแตะผมแตะผมแตะผมได้เลย
ไม่มีไม่มี มันพูดได้เหรอมัน on on air ได้เหรอโอ้เยอะ on air ไม่ได้หรอกเชื่อผมอย่าไปพูดเลยสงครามมีแต่บาดเจ็บมีเสียเลือดเสียเนื้อทั้งนั้นแหละเดี๋ยวถึงเวลาเขามาพูดบ้างเราจะลำบากไง
อันนี้พี่ไปรู้มาจากไหนคะเนี่ย นอกจาก เอ็ม เค อะเหรอคะ <laughs> คิดไม่ออกเลยจริงๆ เป็นโปรกอล์ฟนี่ก็น่าจะโอเคสุดแล้ว อันนี้เดี๋ยวไปขอคิดไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จริงๆ
พูดไม่รู้เรื่อง เมย์เป็นคนแบบคือสมองเขาอะทำงานเร็วมาก ซึ่งบางทีเราแบบไม่ทัน ส่วนโมก็คือจะแบบกว่าจะ process ได้ก็คือโมมาเร็วๆ ถ้าขึ้นรถโมไปนี่โหเตรียมทำประกันได้เลยไปโรงพยาบาลแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่ตอนนี้ดีแล้ว ตอนนี้คือขับรถดีสุดเลย
ผมไปซาอุดิสองรายการครับ ก็ไม่มีอะไรจะกินก็ก็กิน เค เอฟ ซี ตลอด ก็ได้แชมป์ตลอดครับเออชอบแมนยูครับ แต่ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีครับ
ติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกความสนุก คอนเทนต์ใหม่ๆ ก่อนใคร YouTube GolfChannelThailand ติดตามเชียร์โปรกอล์ฟไทยครบทุกแมตช์และลุ้นไปพร้อมกันกับเรา